มอเตอร์เวย์หมายเลข หก บางปะอินโคราชยังเปิดทดลองวิ่งฟรีบางส่วนจนกว่าจะก่อสร้างโครงการเสร็จสมบูรณ์ครับ มาอัปเดตกันนะครับขณะนี้เปิดให้ทดลองใช้เส้นทางตั้งแต่ช่วงอำเภอปากช่องจนถึงทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาและมีทางเข้าออก สี่ จุดด้วยกันครับ เริ่มที่จุดเข้าออกบนถนนมิตรภาพที่อำเภอปากช่องเมื่อเข้ามาบนมอเตอร์เวย์หมายเลข หก มีจุดเข้าออกตัดกับทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สีคิ้ว จุดเข้าออกตัดกับทางหลวงหมายเลข สองเก้าศูนย์ ที่อำเภอขามทะเลสอ จุดเข้าออกตัดกับทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สี่ ทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมาเพื่อเดินทางไปสู่อำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอปักธงชัยและจังหวัดขอนแก่นครับ เปิดให้บริการเฉพาะรถยนต์ สี่ ล้อ และห้ามจอดรถลงมาชมวิวถ่ายภาพเพื่อความปลอดภัยและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองแหละครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง